ไม่แล้วทุกคนมารุม นี่เป็นกระเป๋าไอซาเบลล่าค่ะจะซื้อกระเป๋าแล้วนี่ไงนี่ไง อ๋อมีนาเหมือนกัน มี
พิชชี่จะทำต้นคริสต์มาสของไม่ได้นะลูก
สวยมากไอเราชอบ นี่ไงเอามาเลยสองร้อยห้าสิบเก้าเอง เบลล่าชอบของแบบนี้ อ่ามีแฟนคลับหนูซื้ออันนึงแล้ว พี่เคยเห็นไหม พี่อาร์ช่วยซื้อหน่อย อันนี้ของหนู นี่ไงของหนู
ซื้อกระเป๋าพิชชี่ให้เบลล่า
พี่อาร์พี่อาร์ค่ะสองร้อยห้าสิบเก้าเอง ใบเดียวใบเดียวใบเดียว
เอ้า
แฟนคลับไอซาเบลล่าก็รวย
ใบเดียวใช่ไหมครับใบสุดท้ายแล้ว
ใบสุดท้ายแล้ว
เอาเปิดกล่องใหม่มา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
สองใบสุดท้ายเท่ากับ
เท่ากับยังมีอยู่ แม่บ้านกำลังพออยู่ กระเป๋าหมดแล้วว่าพี่เอ็ม สั่งเพิ่ม เอานะ อาขายของพี่ชี่ต่อนอกพี่ชี่
หนึ่งใบหนึ่ง ใครซื้อของหนูต่อไหมคะ ถ้าใครยังไม่ได้ ใบละสามร้อย ขอบคุณคุณลูกค้าที่ใจดีขอให้คุณลูกค้า มีมีเงินเยอะๆรวยเจริญ
ขายเก่งมากเลยนะ ขายเก่งเขาเขาขายเก่งพูดว่าอะไร
สาธุเก้าเก้า
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ พี่ดีและขอนายกด้วยนะคะ พี่ดีด้วย พี่กิฟต์พี่แบม พี่ ไอ้นี่น้องพลังใจของพี่ชี่แล้วก็ทุกคนที่เป็นสื่อ สื่อสื่ออะไร สื่อคุณคุณยอดยอด
เอามาอีกแล้ว ข้างใน การแสดงมาแล้ว เสียงอีสานเริ่มแล้วนะฮะคอนเสิร์ตเสียงอีสาน
ขายให้พี่พี่
สักพักเราก็จะเข้าไปข้างในนะแล้วก็